จ่ายแอมป์ได้โหดกว่า
ครับ
แล้วก็จ่ายไฟได้เสถียรกว่า ก็ดูว่าน้ำหนักเนี่ย มัน หมดเนี่ยยังสู้ไอ้ก้อนนี้ก้อนเดียวไม่ได้เลย แต่ว่าด้วยราคารถอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้สูง แบตก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยแปดพัน มันจะเข้าครึ่งหนึ่งของราคารถแล้ว
ครับ
ก็ฉะนั้นมันมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกั่วกรด เพราะว่าตัวเนี้ยเราจะมาแพ็คเพิ่มคือหนึ่งถ้าเราไม่ได้เอาไปแข่งขันเพื่อความแรง หรือถ้าเราไม่ได้ไปเน้นเรื่องว่าวิ่งไกล ถ้าเราขี่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในบ้านก็ตะกั่วกรดก็พอได้อยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเน้น performance รถที่มี กระแสวัตต์สูงๆล้อที่มีวัตต์มากๆ สามพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ยังไงก็ต้องเป็น แบตเตอรี่แบบนี้ แต่ถ้าคิดว่าใช้ในแถวบ้านง่ายๆ แต่ถ้าเราเน้น เน้นว่าจะวิ่งระยะทางไกลๆอย่างนี้ก็จะเหนือกว่า เพราะว่าเขาจะวิ่งได้ไกลกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามา รื้อก่อน มารื้อเลยครับ ตัวแรกนี่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย วนแล้วไปจบบวกเนี่ยบวกมันก็จะอยู่ตรงนี้ บวกก็อยู่ตรงนี้ แต่บวกเนี่ยอาจจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะลบอยู่ตรงนี้แล้วบวกมันจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าบวกอยู่ตรงนี้ ลบมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อ่า คราวนี้เราก็มองดูให้บวกถึงไหมตรงนี้ให้บวกถึงไว้เถอะได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ เราก็เล่นลบก่อนเลย อ่ะ ให้ลบอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่เลยครับผม อ่ะ จะได้เข้าใจ อันนี้เรียงไปก่อน
เอาไป
อ่า สลับกันนะครับผม คุณวางท่านี้พวกคุณต้องสลับ อ่า นั่นแหละสลับกัน อ่า เดี๋ยวพอเราอนุกรมปุ๊บเนี่ย เรา เรา เราลบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม
ครับ
เราต้องเอาคู่นี้มาใส่ทางนี้ เพราะคู่นี้ก็ต้องไปนี่ อันนี้ก็ต้องไปนี่
อ๋อ
นึกออกนะอนุกรม อ่า โอเค ไปไหนแล้วไอ้ตัวแบตเมื่อกี้นี้ เอาอยู่ในปีอยู่ใน อยู่ใน U-box เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ อยู่ใน U-box เดี๋ยวก็เรียงเลย อ่า สลับไปสลับไปเรื่อยๆ อ่า โอเค อันนี้เราก็จะ ต่อลบเข้าไปเลย ลบเข้าไปก่อน ไปไหนแล้ว ลบ ลบเข้าไปก่อนเลย อ่า ลบเข้าไปก่อนเลย ถ้ามอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยจะกินพลังงานสามเท่าเท่ากับ สามพัน วัตต์
ครับ
มันจริงๆมันสามกว่ากว่าล่ะ แต่ว่าผมตีไปสามเท่าแล้วกันนะ มอเตอร์เวลาออกตัวทุกครั้งเนี่ยที่เรากระแทกคันเร่งปั้งเนี่ย มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยจะกินพลังงาน สามพัน วัตต์กว่าๆ เพราะว่ามันจะประมาณสามเท่ากว่า